เตรียมเฮนายกรัฐมนตรีคลังให้เงินสดประชาชน คนละ 5,000 เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมเวลา 9:20 น.ที่รัฐสภามีการประชุมวุฒิสภาโดยมีนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาทำหน้าที่ประธานในที่ประชุม ทั้งนี้ก่อนเข้าสู่วาระการประชุมได้เปิดให้สวแหวนลุกขึ้นปรึกษาหารือปัญหาต่างๆ โดยพล อ.อ่าง เลิศรัตน์รัตนวานิชสวแหวน กล่าวว่าตนขอเสนอเรื่องการใช้งบประมาณพรอเรือ กอไก่ กู้เงิน 700,000 ล้านบาทซึ่งโครงการเยียวยาต่างๆของรัฐบาลที่ผ่านมา อาทิโครงการเราชนะโครงการเรารักกัน โครงการคนละครึ่งถือเป็นโครงการที่ดีแต่มุ่งหวังกระตุ้นเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวแต่1 ปีที่ผ่านมากลับมีประชาชนถูกดำเนินคดีความหลายคดีและถูกกล่าวหาเรื่องการขายสิทธิของเขา เพราะเขาต้องการเงินไปใช้หนี้ต่างๆเช่นจ่ายค่าบ้านค่าน้ำผ่อนรถแต่รัฐบาลกลับให้เงินไปซื้อของ ซื้อขนมซื้อข้าวสารอาหารแห้งซ้ำแล้วซ้ำอีกดังนั้นรัฐบาลควรพิจารณางบประมาณกู้เงินที่จะออกมานี้ให้ดี และตนขอเสนอให้ส่วนหนึ่งเป็นเงินสดแจกประชาชนคนละ 5,000 บาทเพื่อไปทำอย่างอื่นที่เขามีความต้องการ รวมถึงยังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกด้วยซึ่งรัฐบาลต้องคิดถึงความต้องการของประชาชนที่ได้รับผลกระทบ อย่าคิดว่าเงินจะหมุนเงินวงรอบเท่าไหร่อย่างเดียวจึงฝากถึงนายกรัฐมนตรีและกระทรวงการคลังพิจารณาแนวทาง ช่วยเหลือประชาชนให้ตรงเป้าและตรงใจผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างแท้จริง